สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จูนมุมความสุขนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมกันนะคะ ชวนชมต้นนี้ชื่อเพชรบ้านนานะคะ เพชรบ้านนา ตอนนี้พามาชมฟอร์มเขานะคะ ฟอร์มรากที่เขาออกได้สวยงามมากนะคะ เขาเลี้ยงดูได้สวยงามมาก ซึ่งต้นนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะเพื่อนๆ ใครที่ชื่นชอบชวนชมนะคะ ใครที่ชื่นชอบและหลงรักชวนชมนะคะ หาซื้อมาไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาลดราคาให้นะคะ เหลืออยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบแล้วก็หลงไหลในชวนชม ก็สามารถทักทายกันได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้คือที่ร้านของเอ่อสวนชวนชมทุ่งเศรษฐีนะคะ เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆแวะมาทางนี้นะคะ ก็มาชื่นชมได้นะคะ ความสวยงามของชวนชมนะคะ วันนี้เก็บความสวยงามของชวนชมอายุ สิบห้า ปีนะคะ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะคะ ถ้าใครรักและหลงไหลในชวนชมนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ มาที่สวนนี้เลยค่ะ ต้นใหญ่ฟอร์มสวย ราก รากสวยมากนะคะ เขาเลี้ยงได้ดีมากค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ มุมความสุข ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ